เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว แอมถอยไอ้ลูกถอย
โรเบิร์ตสายฟัน
นี่ครับมาพดุงศักดิ์
จิตจุน
ไม่ใช่เฮียสจเดี๋ยวมันต่อยคว่ำไปโน่น
จี้เข้ามาเดินเข้าหาแล้วบิดซ้าย
ยังอยู่
และจังหวะนี้ยังอยู่
เอาละครับ
ทางมาธเนศแสงทองหนึ่งสองแล้วยัดเข้ากลางแล้วไปไม่ผ่านจนนี้ไปต่อเดินต่อสำหรับ
ปัง
คำก้อน
ปัง
ปังไหน
ยก็
ซ้าย
ไหลมาตุ้ม
ตุ้ม
ยังอยู่ดูเพื่อนก่อน เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ไม่ต้องเข้าคนนอกไม่ต้องเข้า เอ้
โอเคพี่ลองถูกต้องพี่ลอง
โอเคโอเคโอเคไอ้ลุกบอกโอเคกูรู้กูรู้ พอแล้วพอแล้ว แอมถอยไอ้ลุกถอย
โอเค
เอฟ ซี เยอะด้วยกันทั้งคู่ผมเข้าใจ เพราะวันนี้เล่นเดินสุภาพกันนิดนึงโอเคนะ
ขอไทยถาวรให้ไปที่คิงศรีหนาถและจังนี้ฟาว
โอเคลุกขอโทษเพื่อน
จ่ายเข้ากลางมาพัชราภาเพลินครับคืนกลับมาโอกิตคุณจ่ายพลาดและจังหวะนี้พอ
เฮียแล้วปังปัง go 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 คดี
พลิก
แท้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 ไอ้มอดปัง go
ยังอยู่
เขาดีครับไอ้คาน
บัตรซบ
ไอ้คาน
จังไรสำหรับทางด้านพัชราภาเพลินติด ปัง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 
ปังเฮ้ย
go
ปัง
go
ปัง
go
ปัง
แก้ไขแก้ไขแก้ไข
ปัง
go
go
และไหลมายังอยู่
เอาของพัชราภาเพลินออกมาที่คิงกระถวยและจังหวะนี้
ปัง
ยุบ
แก้ไขออกมา
และสามประตูนี้โต้กับทันทีปีกแกไปทางซ้ายเดินหน้าไปกันต่อ
เอาละครับแล้ว
โอเค
โอเค
ดูเพื่อนก่อน
ไทยถาวรนะครับขอ วี เอ อาร์ ครับ
จากการที่ เช็ค วี อาร์ นะครับไม่เป็นจุดโทษนะครับไม่เป็นการฟาวล์ครับ
เฮียแล้ว
เฮียแล้ว
เอาละครับสามประตูนี้บอลไม่ออกครับโต้กับทันทีไหลมาจังหวะนี้มีพิธีใช้ขวา
ปัง
เฮ้ย
go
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 Here we go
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 go go go มากระทุงปัตนาพงเพ
go go กา
กากา
ไหลมาริมเส้นออกมาที่เด็กชายเบเบ้
เบเบ้ยัด
ไหลมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้คาน
บัตรชอบ go ยังอยู่
ชิบหายแล้ว
ชิบ
อ๋อเช็คก่อนแป๊บนึงใจเย็นๆ
โอเค thank you very much
จากห้อง วี อาร์ เหมือนมีอะไรบางอย่าง แกนอันดามันเจอกับอินเตอร์เบส
จากการตรวจสอบของผู้ตัดสินนะครับ ลูกนี้เป็นการสกัดจากฝ่ายรับ ฝ่ายรับเองนะครับ ลูกนี้ผู้ตัดสิน ตัดสินไม่จุดโทษครับ
ออกมาครับเข้าทางของแอมสกลาวิทย์ตกกลางมีน็อตธเนศแสงทองใส่ซ้าย
Go
โก้
go
โก้
go
เฮ้ย
go วาย
เฮ้ย แม่สอดจับพยายามขับเคลื่อนแล้วก็หลอกล่อหลอกพามาตรงนี้สุดเส้นหลังเฮียแล้ว
ฮ่า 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 เฮียแล้ว
โย ยังอยู่น้องโชซีครับใช้สิทธิ์
เอาดิ
ขอ วี อาร์ นะครับ เขาต้องบอกว่าการใช้สิทธิ์ขอ วี อาร์ แต่ละทีมเนี่ยขอไปแล้วทีมละหนึ่งครั้ง
ลูกนี้ ไม่เป็นใบแดงครับ
แล้วพี่เดช
มานี่
อย่าไป
มานี่
พี่เดช
ปล่อยได้เปรียบมา
ดราม่าทุกปี
เอาแล้วครับมาสามประจำวันนี้ครับโฟกสวักเกิล
ธนกิจ
หิน
โก
ใส่ขวา
โก้
ยังเยอะ
ที่เขาหาที่เขาหาเจอกับมอนเทพไหลมาตรงกลางแล้วคิงเสียได้เพ
Go
โก้
go
ตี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 ขึ้นมาเจอกับอีน็อกลุกแบ็คคาที่แล้วก็
ฟาว
เฮือ
ฟาว
เฮือ
เอาแล้วครับมาสามประจำวันนี้
ที่คิงเสียด้านคิงเสียด้านสิงเสียด้านพลิกมาหลุดแล้วก็
แหว นปัง
แล้วโก้ไอ้
เจ้า
โก้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้คาน
บัดซบ
ไอ้คาน
แล้ว ยังอยู่แล้ววิ่งจีจ๋ามาแล้วเว้ยสำหรับนั่นเบอร์ได้แล้วก็บักดุลบักดุลเฮียแล้วบักกระทุกพัฒนาพงศ์พัฒนาพงศ์เพกาสุดพัฒนาพงศ์เพ
เฮ้ย
ตู ตูตาตาตูตูตาตาตูตาตาตูตูตา ไหลมาตรงนี้ฟาลอธิชัยบังฟาลบิดยับบิดมาแล้วก็
แล้วก็
แล้วก็ตรงนี้ก็มาผู้สิทธิ์ไม่ว่าอะไรก็ไปแล้วเว้ยแฮกกาลาซี่แฮกกาลาซี่ให้มาออกมาจากซ้ายแล้วก็
หมด
เว
เว ลา
ลา
นักกีฬาขอโทษขอโพยขออภัยซึ่งกันและกัน
นักกีฬา ซึ่งกันและกันไปก่อน
ครับ